ผลกระทบต่อระบบนิเวศแม่น้ำโขง อำเภอเชียงคาน และอำเภอปากชม
กระทบของเขื่อนไชยบุรีมันก็จะ ผลกระทบของประมงก็ปลาตัวใหญ่มันจะหายไป สองสามชนิด ที่มันตัวใหญ่นะครับ ก็คือปลาบึก ปลาเลิม แล้วก็ปลาจอกตัวใหญ่ๆนี่มันหาย มีแต่เหลือแต่ตัวเล็ก ตัวเล็กก็พอหาได้ แต่จำพวกปลามางปลานี่ก็ยังมีเหมือนเดิมครับ ต่างกับแต่ก่อน ถ้ามันขึ้นไปวางไข่ ข้างบนไม่ได้ แล้วก็มันก็ย้อนกลับมา ไปติดเรื่องเขื่อน มันก็ย้อนกลับมา มันก็ ไปวางไข่ที่ข้างบนไม่ได้ มันก็เลยกลับมา มันก็ไปวางไข่ตาม ที่ต้นไคร้หรือต้นอะไรที่ริมน้ำแต่ก่อนไม่ได้ เพราะว่าต้นไคร้มันก็ตายไปหมด มันก็ เป็นบางปีที่ว่ามันจะวางไข่ได้ เพราะว่ามันมีไกลน้ำ แล้วก็เทา ขึ้น ตามน้ำโขง
หลังมีการสร้างเขื่อนไชยบุลีทำให้ชาวประมงแม่น้ำโขง อำเภอเชียงคาน และอำเภอปากชม ที่มีมากกว่า 200 ลำ ประกอบอาชีพประมงมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จนมาถึงรุ่นลูกต้องเปลี่ยนไป ชาวประมงบางรายถึงถอดใจถอยไปประกอบอาชีพอื่น จนเหลือเรือประมงไม่ถึง 50 ลำ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่เปลี่ยนแปลงผันผวน ทำให้เกิดน้ำท่วมและภัยแล้งผิดธรรมชาติ โดยเฉพาะพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขงที่มีกว่า 1,000 ชนิด ส่วนใหญ่เป็นปลาอพยพ ว่ายน้ำขึ้นไปวางไข่ตอนบนของแม่น้ำโขงไม่ได้ ทำให้พื้นที่ของอำเภอปากชมจังหวัดเลย ที่มีพื้นที่ต่ำกว่าอำเภอเชียงคาน ได้รับผลกระทบอย่างมาก จนเม็ดทรายไหลตามน้ำมารวมกันเป็นสันดอนทรายยาวเป็นกิโลเมตร และเกาะแก่งโผล่กลางแม่น้ำโขง รวมถึงความเปลี่ยนแปลงการเดินเรือและการประมง ส่วนเกษตรกรที่ทำพืชไร่อยู่ริมแม่น้ำโขง ปัจจุบันแทบไม่มีให้เห็น ได้รับผลกระทบทางตรง ไม่สามารถที่จะปลูกพืชผักได้เหมือนแต่ก่อน เพราะระดับน้ำขึ้นลงไม่ปกติ ทำให้พืชไร่ได้รับความเสียหาย จนต้องไปประกอบอาชีพอื่นแทน หลังการสร้างเขื่อนไชยบุลีส่งผลกระทบในวงกว้าง จนไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ ต่อวิถีชีวิต วิถีชุมชน คนลุ่มน้ำโขง รวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของชาวบ้านลำแม่น้ำโขงของอำเภอเชียงคาน และอำเภอปากชม